แล้ว
ครับ
ที่ต้องการจะให้เปลี่ยนเนี่ยเป็นยังไงเอาง่าย
คือ ในสูตรเดิมเนี่ยในสูตรเดิมของ การคำนวณบำนาญนะครับเราใช้5ปีสุดท้าย
ๆอืม อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าสมมุติว่าเราทำงานและสมทบด้วยเงินเดือน
อืม
ฐานเงินเดือน 15,000 มาจนกระทั่งอายุ50 และตอนอายุ50เราถูกเลิกจ้าง
อืม ครับ อืม
หรือว่าเราไปทำงานที่ได้เงินเดือนที่มันต่ำลงหรือว่าอย่างที่เราทราบกันคือไปส่งมาตรา 39 50ถึง55แล้วเราเกษียณเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
เราฐานเงินเดือนที่เอามาคำนวณเนี่ย 20% ของเงินเดือนสุดท้ายบวก 1.5% ต่อปีเนี่ยจะไม่ใช่ 15,000 บาททั้งที่คุณส่งมา 20 ปีนะครับแต่คุณจะถูกเอาฐานเงินเดือนมาตรา
อืม
39 คือ 4,800 บาท
อืม
นะครับเป็นฐานในการคำนวณ
อืม
ซึ่ง มันไม่แฟร์กับเขาเพราะเขาส่ง 15,000 มาเป็นเวลา 20 ปี
อืม
เขามาส่งในฐานเงินเดือน 4,800 เพียงแค่ 5 ปี
อืม
เงินบำนาญของเขาจะลดลงแบบมีนัยสำคัญ
อืม
นะครับจากที่คิดว่าอาจจะได้สักประมาณ 5,000 กว่า
อืม
ก็อาจจะเหลือเพียงแค่ประมาณ 1,500 นะครับทั้งที่เขาส่งมาไม่ได้แทบไม่ได้ต่างจากคนที่ส่ง
อืม
15,000 เป็นเวลา 25 ปีเลย ดังนั้นเนี่ยสูตรตัวนี้ก็จะเอา เงินได้ของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เขาสมทบมาเป็นตัวเฉลี่ยแต่การเฉลี่ยที่ว่านี้คือเป็นเฉลี่ยด้วยค่าเงินณปัจจุบัน
อืม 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 อืม
นะครับค่าเงินณปัจจุบันตามที่ผมได้เรียนไปเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็
อืม
จะเป็นการคำนวณที่แฟร์แล้วก็เป็นธรรมมากขึ้นจะทำให้มาตรา
อืม
39 เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วอาจจะมีเงินบำนาญเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
โดยรวมแล้วประมาณท่านละ 1,000 บาท
เรียนท่านผู้ประกันตนทุกท่านนะครับสำหรับการยื่นเข้าไปในข้อเสนอนะครับที่ครม.นะครับตอนนี้ถูกปัดออกนะครับยังไม่รับข้อเสนอนี้นะครับให้ไปทำการทำมาใหม่นะครับเป็นตัวนี้นะครับไม่น่าจะต้องทำใหม่นะครับเพราะว่าเป็นสิทธิประโยชน์นะครับที่ผู้ประกันตนต้องจะพึงจะได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตามต่อเรื่องนี้กันอีกนะครับหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ